สวัสดีครับ ตอนนี้เพื่อนๆหลายๆคนน่าจะรู้แล้วนะครับว่าเฮียเบนซ์ดีเจริญยนต์ตอนนี้กำลังจะมีแผนที่จะเปิดศูนย์ดูคาติตรงบางแคนะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นการจุดประกายให้เหล่าดูคาซิต้าย่านฝั่งธนนะครับ สบายใจขึ้นในการบำรุงรักษารถนะครับ บางคนที่เลิกขี่ไปแล้วก็อาจจะอยากกลับมาขี่ เพราะว่าผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะรู้ว่าเฮียเบนซ์เขาเป็นคนที่คลั่งไคล้ในแบรนด์ดูคาติมากๆนะครับ รถดูคาติก็ต้องดูแลด้วยคนที่รักดูคาตินะครับ นี่ครับเพื่อนๆ โปโชใบนี้ก็ผมเก็บไว้ประมาณสิบกว่าปีแล้วนะครับ ตอนนั้นจำได้ว่าไปมอเตอร์โชว์กับแฟนนะครับ แล้วก็ไปดูที่ศูนย์ดูคาติ เซลล์ก็เอาโปโชใบนี้มาให้นะครับ ยังเก็บรักษาไว้อย่างดี เปิดดูบ่อยมากนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่า Monster นี่คือเป็นรถในฝันของผมมาตลอดนะครับ ไม่ว่าจะขี่คันไหนเวลาเห็น Monster ขับผ่านนี่หันคอแทบหักตลอดนี่เลยครับ คันในฝัน Monster เจ็ดเก้าหก นะครับ ตอนนี้เฮียเบนซ์จะเปิดศูนย์ดูคาติ ผมจะกลับไปขี่ดีไหมนะ นี่นะครับ อนาคตจะเป็นศูนย์ดูคาติบางแคของเฮียเบนซ์ดีเจริญยนต์นะครับ รถสวยๆเพียบเลย ไอ้ตัวนี้เวลาดูในรูปผมว่าไม่สวยแต่ตัวจริงมันก็สวยอยู่นะ อืมไฮเปอร์ตัวใหม่ สูบโต ตัวนี้หนึ่งสองเก้าเก้า Superleggera นะครับ ตัวนี้ก็สวย Scrambler พันร้อยท่อคู่ ไปแล้วเดี๋ยวไปดูลูกเราดีกว่า
โอ้